เออเจ้าก่อนลูกไว้ตรงนั้นแหละ โอ้ยขยันจังเลย อืม พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวหนีบตีน ตรงนั้นไม่ได้ย้ายย้ายตรงนี้กา ตรงที่ตลับเมตรอะ มือดำหมดแล้ว ใส่ถุงมือเร็ว เอาใส่ถุงมือ แล้วเราใส่ถุงมือมือไม่ดำเนี่ยดูสิมือดำแล้วเนี่ย เออเอาใส่ถุงมือเร็วๆใส่ถุงมือด้วยเออใส่ถุงมือก่อน อืมใส่ถุงมือก่อน
แต่ก็ตัวจริงฮะ
อืม ใส่ถุงมือก่อนดูใส่เป็นไหม ข้างซ้ายข้างซ้าย เออข้างซ้าย อืม <laughs> ดูดิ นิ้วโผล่มาแล้ว อ่ะ ข้างขวา นี่ใส่ไปเลย โอเค อืม <laughs> ไม่ต้องจับแล้วเนาะ มือดำหมด อืมดูซิไปล้างมือไป ไปล้างมือนู่นนะสบู่ล้างมือนู่นอ๋อนู่นนู่นนู่นไปล้างนู่น ทางนี้ทางนี้ทางนี้